ฮัลโหลทุกคน ใครกำลังมองหาที่ดินบรรยากาศดีๆไว้สร้างบ้านในฝัน มาทางนี้เลยค่ะ แปลงนี้อยู่ที่ตำบลเกาะขวาง
ค่ะ
อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี บรรยากาศคือดีมาก รายล้อมด้วยธรรมชาติ แต่ก็เดินทางสะดวกสุดๆเลยนะคะที่
เนื้อ
1 ไร่ 19.5 ตารางวา หน้ากว้าง 43 เมตร ลึก 39 เมตร ราคาน่ารักมากๆเลยค่ะ ตารางวาละ 10,000 บาทเท่านั้น จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้ก็คือน้ำไม่ท่วม ถนนดี รถเข้าออกสบายที่ดินอยู่ในแหล่งชุมชน
ค่ะ
มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ใกล้เซเว่น ใกล้บิ๊กซีมินิ มีตลาดสดและตลาดนัด ใกล้เซ็นทรัลจันทบุรีเพียง 15 นาทีเท่านั้นเองค่ะ ใครอยากปลูกบ้านหรือทำห้องเช่าก็คือปัง สนใจรีบติดต่อมาที่เบอร์เอที่ขึ้นให้นี้นะคะ ที่ดินแปลงสวยบรรยากาศดี ไม่รีบคือพลาดนะ
Panen, semua senang, bersyukur kita sepanjang.